พระครูธรรมาภิสมัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร ท่านพระครูสิริสารเมธี ท่านผู้อำนวยการพระมหาสุภชัยสุภกิจโจรองศาสตราจารย์ดร ท่านพระคณาจารย์ ท่านคณาจารย์ทุกท่าน แล้วก็ขอสวัสดี นักศึกษาที่น่ารักทุกคนทุกท่าน บรรยากาศตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ท่านจะเห็นว่า พวกเราทุกคนได้แสดงถึงความสามัคคี ความสามัคคีที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ภาพที่ลูกๆทุกคน ได้แสดงออกในวันนี้ อาจารย์ในฐานะที่เป็นผู้ช่วยอธิการบดีนะครับ ก็มีความภาคภูมิใจ ภาพที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ไม่ใช่อยู่แค่วิทยาเขตอีสาน